ครับที่สนใจเติมเกม eFootball ครับผมขอแนะนำเพจแมงปอนะฮะเพจเติมเกมที่ถูกกฎหมายครับจดทะเบียนถูกต้องครับแล้วก็มีประกันสินค้า 100% ครับเติมง่ายเติมไวเจ้าของเนี่ยเป็นคนเติมทุกออเดอร์เลยนะฮะสนใจคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะฮะสวัสดีครับคุณอยู่กับผมเก่งช่องนักบอลพันล้านนะคลิปนี้ผมมาสอนเพื่อนๆนะฮะสูตรเทคนิคในการเปิดกองหลังอย่าง Maldini นะฮะจะเปิดยังไงครับแล้วเพื่อนๆเนี่ยสามารถไปเปิดตามได้เลยนะฮะไปเราไปเริ่มรับชมกันเลยดีกว่าครับ
I'm broken when you're not around. Unspoken words I'm screaming out. Can you hear me? Can you hear me now? Now. I'm broken when you're not around. Unspoken words I'm screaming out. Can you hear me? Can you hear me now? Now. Give me something to hold on to, to hold on to. Give me something to hold on to, to hold on to. To hold on to. To hold on to, to hold on.
และนี่ก็เป็นทั้งหมดของคลิปนี้ครับหากใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องนักบอลพันล้านไว้ด้วยคลิปนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ